สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อุ๊ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะชวนทุกคนไปทำเมนู ต้มยำปลานิลค่ะ เมนูอาหารไทยรสชาติจัดจ้านนะคะรสเด็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าสำหรับเมนูต้มยำปลานิลนะคะ มีวัตถุดิบอะไรที่ต้องเตรียมกันบ้าง และทำอย่างไรไม่ให้ปลาของเราเมื่อนำไปต้มยำแล้วมีกลิ่นคาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของเมนูต้มยำปลานิลกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ปลาก่อนเลยนะคะ วันนี้แม่ใช้ปลานิลหนึ่งตัวนะคะนำมาล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นชิ้นแบบนี้นะคะ วิธีล้างปลานะคะ เพื่อมีไม่มีกลิ่นคาวนะคะแม่ก็ใช้ แป้งมันนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ใส่ผสมลงไปนะคะ แล้วก็ขัดขัดตัวปลานะคะ สักห้านาทีค่ะ ขัดถูเบาๆนะคะ จากนั้นก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก็จะได้ชิ้นปลาที่สะอาดแบบนี้ค่ะ เราก็มาเตรียมในส่วนของสมุนไพรนะคะ ที่จะนำไปทำต้มยำนะคะ ก็จะมีข่าตะไคร้นะคะ ใบมะกรูดค่ะ หอมแดงกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกค่ะ พริกจินดาแดงนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำมะนาวสดนะคะ น้ำปลาแล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ ส่วนที่ตกแต่งโรยหน้าก็จะมีในส่วนของขึ้นช่ายนะคะ หรือใครจะใช้เป็นผักชีฝรั่งก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของพริกสดค่ะทุบนะคะ ส่วนผสมอื่นก็จะมีตัวเห็ดค่ะ ตามชอบเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็มาตั้งน้ำค่ะ พอน้ำร้อนก็ใส่ในส่วนของเครื่องสมุนไพรทั้งหมดลงไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่านะคะ หัวหอมทุบ กระเทียมทุบ ตะไคร้นะคะ แล้วก็พริกสด ใบมะกรูด แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็ตามด้วยเห็ดนะคะ เห็ดต่างๆที่เราชอบค่ะ แล้วก็รอให้เดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาปรุงรสกันค่ะ เดี๋ยวเราทำการปรุงรสก่อนเลยนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของน้ำมะขามเปียกลงไปก่อนเลยค่ะ ในส่วนของรสชาติก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เกลือป่นนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ตามแต่เลยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ พอเดือดดีแบบนี้แล้วเราก็จะใส่ในส่วนของปลาลงไปเลยค่ะ พอเราใส่ปลาลงไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวมันจะคาวนะคะ ตอนนี้ต้มยำของเราก็เดือดปุดๆเลยนะคะ เดือดแบบนี้แล้วเราก็จะใส่ในส่วนของ ขึ้นช่ายค่ะ แล้วก็พริกสดลงไปนะคะ พริกสดก็นำไปล้างให้สะอาดแล้วก็ทุบก่อนนะคะ ความเผ็ดความสีก็ตามชอบเลยนะคะ พอใส่ทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ ก็ตามท้ายสุดด้วยน้ำมะนาวสดค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดไฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูต้มยำปลานิลนะคะ เมนูจี๊ดจ๊าดนะคะ เมนูอาหารไทยอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ซดน้ำได้คล่องคอเลยนะคะ ยังไงก็ลองไปทำทานดูค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube แม่อ๊ชาแนลนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแม่อุ๊ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ปีปี